สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีซะป๊ะนะครับผมก็วันนี้มาพบกันซึ่งคงจะบ่มีกำหนดวันละว่าจะลงวันไหนแต่จะลงเวลาห้าโมงเย็นนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะเจอในหน้าฝนนะครับในช่วงเก็บลำไยเนี่ย ก็คือนี่ครับ เห็ดโคนคุณผู้ชมโอ้โหดอกเบลเลอร์เลย ปีนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเห็ดโคนเนี่ย แต่เสียดายผมไม่ได้ถ่าย โอ้หักไปเหรอ ความจริงเขาต้องเอาไม้นะครับเสียบลงไปแล้วก็งัดมันจะได้แหกมันตัวเนาะ มันจะได้ยาวกว่านี้นะครับแต่ว่าใจห้อนไปหน่อย โอ้ดอกใหญ่มากเลยครับผม แสดงว่าต้องมีอีกนะครับผมอันนี้เก็บไว้ก่อน ดอกใหญ่อ่ะดอกใหญ่ ผมเห็นไกลๆนะครับว่า มันมีเห็ดอยู่หนึ่งดอกนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเห็ดที่กินได้หรือเปล่า เออบัดจ้าเห็ดเบื่อ นี่นะครับ ลักษณะมันเป็นแบบนี้อันนี้เป็นเห็ดเบื่อครับเห็ดมีพิษนะครับผมไม่สามารถกินได้ ส่วนอันนี้ก็คือเห็ดแดงน้ำหมากนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็กินได้นะครับแต่ว่า ในภาคเหนือเนี่ยตัวเลือกเรื่องเห็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เพื่อเลยบอกค่านิยมกินเท่าใดเนื่องจากว่ามัน รสชาติไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับเห็ดแดงน้ำหมากนั่นนะนี่นะ นี่นะครับ แล้วก็ต้องเจอหลายๆดอกถึงจะสามารถเอาไปทำกินได้เนาะเพราะว่าดอกมันน้อยครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราวันนี้คือเห็ดโคนครับ แบบนี้ครับผม นี่อีกหนึ่งดอกครับ เห็ดแดงครับผม แต่พูดถึงสีสันมันนี่น่ากินมากๆเลยนะครับแต่ว่า อ่ารสชาติมันค่อนข้างจะจืดๆหน่อยนะครับ เห็นก็ว่า อ่าเห็ดธรรมชาติอะไรอย่างต่างๆเนี่ยมันก็จะออกบริเวณสวนลำไยนะครับผม ไม่ได้เข้าไปในป่านะครับรอบนี้คือออกแถวๆสวนเลยครับ แหมรีบพุ่งมาอย่างไวเลยครับเจอสองดอก แต่เป็นเห็ดเบื่อครับ <laughs> ไม่สามารถกินได้ครับผม ไปทางไหนต่อดีทีนี้ นะครับเดินหาเนี่ยเอาเห็ดเบื่อนักขนาดเลย เดินหาแถวๆสวนลำไยนี่แหละครับเห็ด โอ้มันมีเห็ดออกเยอะแยะมากมายเลย นี่เห็น แต่มันกินมาได้นะกะเห็ดอะไรอย่างบ่อือ เฮ้ยอันนี้เห็ดโคน อันนี้เห็ดโคนครับโอ้แต่ว่ามันยุบไปแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ ว้าว เดี๋ยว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  จริงถ้ามีไม้นะครับเอาไม้เสียบเอา เดี๋ยวช่วยหาไม้ก่อนเนอะ ได้ก่อนนี่ โอ้หลากลึกมากเลย ลักมากจึงยากแยก เอาไม้ที่ไหนดีฮักกิ่งลำไยเพื่อนนี้เอา อึช จะให้ดูขามันนะครับว่ามัน ลึกขนาดไหนเห็ดโคนเนี่ย โอ้ลึกมากครับ โอ้เออ มันบัดนัดครับมือเดียวเนี่ย เออ นะว่าละ เนี่ยอย่างมือเดียวเนี่ยครับ <coughs> จริงๆมันสามารถเอาลึกได้มากๆเลยนะครับ เออเว้ย เนี่ยครับหันก็เดี๋ยวจะให้ดูว่า รากมันจะย่างลงไปลึกนะครับ ถ้าเขาได้แหกมันตัวแรกมันจะล้ำครับเหนียวเหนียว น็อกน็อกดิแต่ว่า ได้มาแค่นี้จ้างมัน ได้อยู่ไม่เป็นไร สะสมไปเรื่อยๆนี่นะครับ อ่าคุณผู้ชม อันนี้น่าจะตื่นเต้นกว่าครับผม จืบจืบหันก็ดูไกลๆหันก็ เห็ดโคนทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม โอ้บางส่วนก็ยุบไปละ เดี๋ยวกันเนอะสหาไม้กันเนอะ ยี่ไดเดียตั้งกล้องเอาบ่ อันนี้น่าจะยุบไปแล้วนะครับ อ๋ออันนี้เน่าแล้วครับ เน่าละปล่อยมันเป็นเชื้อต่อไป เอางัดเอานี้ นี่นะครับหนึ่งดอก เนี่ยมันต้องได้ขาอย่างนี้มันถึงจะสวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ดอกหน่อย โอ้มีสองดอกกัน จะมันพอละ อันนี้ไว้เป็นเชื้อต่อไปนะครับ หมกไว้ หมกไว้นะครับ ไปลุยต่อ รู้สึกว่าผมเห็นอะไรแวบๆอยู่ใต้ต้นลำไยโอ้โห ดอกนี้ ดอกนี้ออก โคนต้นลำไยเลย แต่ดอกนี้มาเอาละเล็กเกินไปนี่นะ แต่ดอกนี้มันออกโคนต้นลำไยเลย งัดได้กว่านี้ โอ้ขาดนิดหน่อยได้อยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในป่าหน่อยครับ ตรงเนี้ย มันมีร่องรอยการเข้ามานะครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีๆอยู่ในนี้ ถ้าคนบอกเข้ามาแล้ว มันน่าจะเป็นอ่านหันก็ เฮ็ดก็ ไม่ใช่ อันนี้คือดอก อย่างก็ดอกบลิ้นไม้กะ <laughs> เออ จริงน่าจะมีเห็ดเคยออกบริเวณนี้ครับคุณผู้ชมเพราะว่า มันมีร่องรอยการเข้ามานะครับซึ่ง ถ้าคนที่เปิ้นฮู้ว่าเห็ดออกจุดไหนนะ เปิ้นก็จะเข้ามาดูนะครับ เข้ามาคอยมา เที่ยวมาดูตลอดนะครับแต่ว่า เอามารอบนี้บัดเจอครับ ไปออกก่อน คนงานกำลังเก็บต้นนี้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู ในจุดที่เราได้ตะวานะครับผมได้เยอะ เยอะมากๆนะครับประมาณยี่สิบดอกได้นะครับแต่ว่าแต่ว่า ไม่ได้เอากล้องวิดีโอมาด้วยนะครับแต่ว่าก็เลยแต่ว่าผมได้เอากล้องโทรศัพท์เนี่ยถ่ายถ่ายเป็นรูปภาพนิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ อ่าในในในคลิปนะครับผม แต่ว่ารอบนี้เรามาดู โอ้ เจออยู่เหมือนกันแต่ว่า มันเน่าแล้วครับนี่ หนึ่งดอกนะครับคุณผู้ชมโอ้ขามันแข็งอยู่รู้เนี่ย นี่ครับ แต่หมอว่าให้มันเป็นเชื้อไปต่อไป หนึ่งดอกสองดอกสามดอกนะครับเน่าไปแล้วแต่มีอันดีอยู่นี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 ่ อันนี้ดีอยู่ครับโอ้ นี่ดีอยู่นี่อยู่ นี่เดี๋ยวขุด นะครับ เราจะแทงข้างๆมันนะครับ สองดอกมีดอกเล็กกับดอกใหญ่ จีหรือว่าเป็นห้องจีมัน โอ้หลากลึกครับ จะได้ก่อนนี่ อึบ อึบ โอ้ได้อยู่ครับ สวย แล้วก็มีดอกเล็กอันนี้ คงจะปล่อยไว้บ่ได้ครับเพราะว่า ถ้าเราไปสัมผัสโดนมันแล้วมันจะไม่เจริญเติบโตแล้วครับ ก็ได้มาดอกเล็กด้วยดอกใหญ่ด้วยนะครับ และมีดอกเน่าอีกหลายดอก แต่ไม่สามารถเอาได้เพราะว่ามันเน่าไปแล้ว ปล่อยให้มันเป็นเชื้ออ้าวนี่แหม นี่นะโอ้เน่าไปเห็นละ นี่นะครับคุณผู้ชม นี่นะ โอ้บันเน่าด้วยเหรอแข็งอยู่ครับ นี่นี่แข็งอยู่แข็งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขามันก่อน ได้ก่อนนี่ ได้อยู่ นี่นะครับขามันเนี่ยอร่อยครับมันจะนึบๆครับ ขาใหญ่มาก ก็ได้อยู่นะ เก็บก่อนเนาะ นี่นะครับ โอ้ ผึ้งก็มาตอมหัวเวลาหน้าลำไยเนี่ยเอาเก็บลำไยปุ๊บเนี่ยผึ้งจะมาเยอะมากครับเพราะว่ามันได้กลิ่นความหวานของ ลำไยนะครับ มีแหมอยู่ก็ น่าจะมีครับปีนี้ออกเยอะครับ กินจนก้านนะปีนี้เห็ดโคนแหมนี่แหมดอกนึงก็ เอ้ยเดี๋ยวกันนะวางกันเนอะ นี่นะครับ สองดอกครับ นี่จีมันอันนี้บานแล้ว เอากันเนาะเอากันเนาะ แทงครับ แทงออกมา นี่ แล้วก็ดึงครับ นี่มันก็จะได้สวยๆอย่างนี้นะครับ จริงความอร่อยมันก็อยู่ตรงขามันนั่นแหละ มันจะเหนียวนึบๆนะครับ งัดออกมา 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 แล้วก็ จับขา ดึงนี่ สวยงามครับ โอเคมีอีกหรือไม่ มีอีกหรือไม่เดี๋ยวก่อนนะขอ เก็บอันนี้ก่อนนี่ที่เขาได้ตะกี้ นี่นะครับเดี๋ยวเอาไปรวมกับที่เขาได้ มันจะได้เยอะนะครับ น่าจะมีอยู่นะผมว่าแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะเจริญเติบโตหรือยัง บางทีกับใบไม้ถมมันก็มีนะครับ เนี่ยโอ้ดูเชื้อราครับนี่ เนี่ยหันก่อนหน้าฝนเมื่อความชื้นและอุณหภูมิ อ่า อยู่ใน พ้นของว่าอ่า อยู่ในจุดที่เหมาะสมนะครับมันก็จะทำให้เชื้อราเนี่ยบ่มเพาะเห็ดแล้วก็กลายเป็นเห็ดที่เรากินอย่างเช่นอันนี้อีกแล้วครับ ดีกว่านี่เน่าแล้วกัน โอ้มาดีละ ปล่อยให้มันเป็นเชื้อต่อไปนะครับ ผมจริงถ้าเรางัดดูใต้ๆเนี่ยใบไม้เนี่ยมันอาจจะมีห่านแม่งแต่ฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางก่อน นี่นะครับคุณผู้ชม โอ้มันดีกว่านี้เข้าไปแล้วครับ นี่นะ เสียดายมันเท่าไปแล้วครับ โอ้มันเหมือนเน่านะมันแข็งอยู่แต่ว่า มันแก่เกินไปละปล่อยให้มันเป็นเชื้อนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปค้นดู บางทีมันอายุด้านใต้นะครับ ว่ามันจะมีอีกไหม ด้านใต้ ด้านใต้มีอีกไหม นี่ครับนี่อีกหนึ่งดอก แต่ก็ โอ้แข็งอยู่ครับแข็งอยู่แต่ว่าแมลงกินใบมันนะครับแต่ว่าขามันยังแข็งอยู่เลย เอาก่อน ปกติจะบอกเอานะครับอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเท่าแล้วเนาะ แต่ว่าขามันจะอ่อนๆมันจะเออไม่ใช่ขามันจะแข็งๆมันจะนึบๆดิ เอาอีดีกว่าเอาสาธิตเป็นคลิปไปได้เนาะ แต่ถ้าเปิ้นไปหากันได้แต่ถ้ามันขนาดนี้แล้วเปิ้นก็บางทีบางคนก็บอกเอานะครับแต่ถามว่ากินได้ก็ยังกินได้ครับเพราะว่าขามันจะ แข็งนึบๆเนี่ยโอ้โอ้ตัดสินใจแล้วครับที่ตัดสินใจถูกแล้วที่เอานะครับเพราะว่า ได้ขาลึกยาวๆมาเลยครับผม อร่อยแน่นอนอันนี้ อือหือ วนไปวนมาอยู่นี่ได้หลายดอกแล้วนะเนี่ย ว้าว อุ้ยสะดุดโอ้โหเกือบหน้าทิ่มครับคุณผู้ชม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผม อ่ามาเจอ มองไกลๆ เห็นก็ครับในกล้องเห็นก็ มองไกลๆเราเห็นอะไรดอกใหญ่ๆอย่างนี้เอ่ย นี่นะครับ เห็ดโคนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก็เนออย่าไปซอกไม้ที่ไหนนี่มีดก็ไม่ได้เอามา เออนี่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 เอามีดเอาไม้ปะนี่ งัดเลยครับ งัดเลย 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 ชุบ นี่นะครับ สวยงามอีกหนึ่งดอกครับผม โอ้สุดยอดปีนี้เห็ดโคนนี่ ยอมรับว่าออกเยอะจริงๆครับ ไม่ต้องไปหากินไกลครับเดินแถวๆต้นลำไยนี่ก็เยอะแยะมากมายเลยครับผม อ่ะไหนๆก็มาแล้วเนาะ เดินดูแฮม เดินดูอีกสักเล็กสักน้อย ถ้าเราตั้งใจหาเนี่ยมันบ่ค่อยแปะนะเห็ดเนี่ย ถ้าเราเดินผ่านๆแบบมาดูลำไยหรือว่า เออเรามาดูสวนดูอย่างนี้นะมันจังเจอครับ อันนี้เป็นส่วนที่เก็บไปแล้วนะครับ บางส่วนก็ยังไม่ได้เก็บอยู่ด้านบนนะครับผม วันนี้ได้คนงานมาเยอะหน่อย น่าจะเสร็จนะครับวันนี้ ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงครึ่งนะครับผม ถ้าใบเหี่ยวๆอี้คือเก็บตะวาแล้วครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูสักหน่อย อาจจะฟังเพื่อนอู้กันมาหูเรื่องเพราะว่าเพื่อนอู้ภาษาชนเผ่านะครับ เออแม่นะมันอยู่อยู่ตังบนบักให้หัน ถ้าเอามายืนด้านลุ่มพอเออ นี่นะครับอ่า มันจะมีบางส่วนที่มันเก็บแบบหมดเขาต้องมาบอกเพื่อนนะครับเพราะว่าถ้าเขาขึ้นไปทางบนไปอยู่ด้านบนเนี่ยมันมันมองบ่ค่อยเห็นนะครับแต่ถ้าลงมาด้านล่างถึงจะเห็นอีกทีนึงนะครับผม ต้องคอยบอกเพื่อนนะครับ บางส่วนเพื่อนก็เก็บเป็นแบบเป็นปุกหรือว่าเป็นพวงนะครับ เพื่อนจะมาเหมาถึงสวนก็คือเพื่อนจะเอาคนงานเพื่อนมาเองแล้วก็เก็บเป็นพวงที่คุณผู้ชมไปซื้อกินกันที่แถวภาคกลางแถวตลาดที่เพื่อนขายเป็นเป็นปุกเป็นปุกเป็นพวงกันนะแต่ว่า ของเขานี่เก็บเป็นลำไยร่วงนะครับซึ่งน่าจะเข้า ไปในเตาอบนะครับจะกลายเป็นลำไยอบแห้งเพื่อส่งออกต่างประเทศครับผม นี่แหมเนี่ยไอ้นี่กับเสียงเนอะบอกเพื่อนกับเนอะ เนี่ยครับถ้ามันใหญ่ถึงจุดมันแล้วเนี่ย มันจะร่วงลงมาทั้งๆที่โอ้โหลูกสวยมากเลยนะเนี่ย ถ้าเอาไปลงเครื่องนี่กลายเป็น สอง เอ เลยนะครับเนี่ยราคาสูงสุดเลยนะกิโลกรัมละ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า บาท แต่ถ้าบักเก็บก็อย่างครับมันจะเริ่มร่วงละ อืม นี่นะครับ โอ้ ออกไปละเออฮะเนาะเหลืองซึ่งปึ้งฮะเนาะ รังมิ้นครับ นะมิ้นไหม
อุ้ยหาไม่ลง
ลังน้อย ลังน้อยลังน้อย น่าจะมีน้ำหัวอยู่ครับ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ โอ้ตอมหัวเหมือนกันเฮ้ย
นี่ไปดูนี่กัน
จี้อยู่กับมันปกติมันจะจี้นะ
มันจะมีนี่
อ๋อนี่อ๋อน้ำหัวมันนักเหรอ
เป็นตัวม่าน
น้อยเดียว วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้าย ของสวนนี้นะครับเพราะแบบ ลำไยจะหมดแล้วเหลือแหมสองสามต้นนะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากเก็บแล้วเดี๋ยวจะมาพูดฮ้อว่าสรุปคลิปให้ดูหำกำนะครับ
มีด้วย
มีน้ำหัวได้เหรอ
กำลังแปลง
อ๋อเอาละ มีหน่อยเลยฮะเอาเลยใส่ปากล้อมแรมหรือหรือควัน <laughs> ระวังพอแม่มันดีๆเนอะแล้วหัวโจกใส่ปาก <laughs> มันตีทางมันนะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับแล้วมาดูกันว่าคลิปใหม่เราจะไปที่ไหนกันครับ